ต่ายชุติมาน้ำตาซึมเล่าถึงหนุ่มที่คุกเข่าขอแต่งงาน โมเมนต์นั้นดีมากรู้สึกผิด เสียใจที่ตอนนั้นไม่ได้เซเยสพร้อมเปิดใจเผยมุมมองความรัก เรียกได้ว่าขยับตัวทำอะไรกับกลายเป็นที่สนใจมากตอนนี้สำหรับต่ายชุติมาทีปนาถอดีตภรรยาทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ล่าสุดมาออกรายการซุปตาพาตะลุยที่มีนิกกี้ณฉัตรเป็นพิธีกร ซึ่งช่วงหนึ่งในรายการนิกกี้ถามถึงมีหนุ่มมาคุกเข่าขอแต่งงานจริงไหมต่ายยอมรับว่าจริง เมื่อปีที่แล้วก็บอกดูดูกันไปเสียใจที่ตอนนั้นไม่ได้เซเยส เมื่อหนุ่มนิกกี้ถามว่าทำไมตอนนั้นไม่ตกลงต่ายชุติมายอมรับว่าตอนนั้นเราไม่แน่ใจไง รู้สึกว่าครั้งที่สองมันต้องชัวร์ต้องคิดเยอะเลยคิดเยอะก่อนจะถามต่อว่า ว่าผู้ชายที่คุกเข่าคือคนในหรือนอกวงการต่ายตอบว่านอกวงการสิโตกว่า และตอนนี้เขายังอยู่ในชีวิตของต่ายอยู่อยากให้เขามาคุกเข่าอีกทีไหมหรืออยากบอกอะไรเขาไหมต่ายทำท่าเหมือนจะร้องไห้บอกว่า ก็อยากขอโทษแหละในสิ่งที่รางอแงไปตอนนั้นรู้สึกผิดเดี๋ยวร้องไห้นะด้านนิกกี้ บอกพี่จ๋ามาคุกเข่าได้อีกทีพี่ต่ายบอกแล้วนะ ถามแทนด้อมส้มเล่าเรื่องราวไปเจอเขาที่ต่างประเทศต่ายบอกว่าเราไปถ่ายหนังกาลิเลโอที่ยุโรป กับเต้ย จรินพร นัดกันที่ฝรั่งเศสแต่มีปัญหานิดหนึ่งเลยไปนัดเจออิตาลีเจอกันที่เวนิส ก่อนหน้านั้นคุยกันทางเฟซบุ๊กเขาทักมาก่อนมีรุ่นพี่ชงมาคุยกันสองเดือนมาเจอตรงปกไหมตรงตรง น่ารักกว่าในปกวันนั้นก็เหมือนเป็นแฟนกันเลย และเมื่อถามมุมมองความรักต่ายยอมรับเป็นคนชอบตัวติดกับแฟนเป็นปาท่องโก๋ทำทุกอย่างกับแฟน ถามว่าถ้าจับได้แฟนไปนอกใจครั้งเดียวเลิกเลยไหมต่ายกล่าวว่า ตอนเด็กๆรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เลยนะพอโตขึ้นแล้วปล่อยผ่านได้บ้าง ถ้ามันดูแบบไม่ได้ตั้งใจทำอะไรขนาดนั้นดูตามเหตุตามผลสถานการณ์ เมื่อพูดถึงการครองรักการมีชีวิตคู่ยากหรือง่ายต่ายตอบตอนหนึ่งว่า แรกๆอะไรก็ดีไปหมดเราต้องเป็นตัวเองตั้งแต่แรกจะอยู่ได้ยืนยาว จากประสบการณ์เราเคยรักเขามากยอมให้หมดวันหนึ่งมันก็เต็มเหมือนกันมีอะไรเราก็ควรปรึกษากัน อันนี้ไม่ชอบอันนี้ชอบอันนี้ทำให้ได้เจอกันครึ่งทางข้อดีทุกคนชอบแต่ข้อเสียเรารับได้ไหม อยู่กับมันได้นานหรือเปล่าถามถึงข้อเสียพี่คืออะไรต่ายเผยว่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากขี้นอยไม่สนใจเลย เราก็งอแงในบางจังหวะถ้าเจอบางคนที่เขาไม่ชอบงอแงเขาจะรำคาญอะไรของเธอ เมื่อถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวสีส้มไหมต่ายตอบว่ามันก็เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว มันต้องเป็นครอบครัวตลอดไปอยู่แล้วเราต้องเจอกันไปจนพี่พิมพ์เรียนจบงานแต่งงานพี่พิมพ์ เราก็ต้องไปเป็นประธานกันอย่างไรก็ตามในช่วงท้ายต่ายโดนนิกกี้ชวนเมาส์มอยเรื่องความเป็นคนคลั่งรักของต่ายตั้งแต่อดีตถึงตอนนี้และถามถึงความรักตอนนี้เป็นยังไง ต่ายตอบว่าก็โอเค